ยังไม่จบครับพี่ยัง
เออต่อครับต่อ
Can you bring some new
คนบอกแล้วลมพังก็เลยหาย เสียดายเด้อความรัก อยากสูดเอาคืนใดหายไปเลื่อนไปจอย ไปวอยวอนบ่ได้กิน เปรียบคือความรักสิ้นบ่คืนคงดอกไว้หลัง นั่งสูบแล้วสูบเหล้ายามวันเก่าเกือบกำมือ สั่งมาคือความรักเปรียบใส่ยามวนปัน
ผมไม่ใช่ส้มตำแต่เธอมาบอกว่าพวกผมแซ่บอีหลี Bitch I'm ghetto boy came from the slum คำพวกกูแซ่บอีหลีเพิ่งเกิดเมื่อวานนะทำเป็นซาบะคำบักหานี่ถึงกูไม่เคยเชื่อเรื่องคามาแต่ทำมึงคาที่แทรปกันอยู่ในซอยพวกกูนะไม่เคยออกไปปาร์ตี้ถึงไม่มีลูกสาวแต่เธอนะอยากจะเรียกกูปาปี้กูมีทั้งชื่อกูมีทั้งเสียงกูมีทั้ง money มี pretty bitch เราอยู่ที่เตียง feel like a Barbie Yeah กูมี pretty bitch เราอยู่ที่เตียงกูมีปูนกันอีกตั้ง 5G ที่มันยำเราอยู่บนเขียงกูมียาที่แปลกประหลาดพอได้เข้าไปแล้วตัวมันเอียงกูมีเงินที่วางบนตักขอโทษนะครับกูไม่อยากเถียงกูมีเงินที่พร้อมจะ spend และกูมีเงินที่พร้อมจะจ่ายมึงยังหาได้กันไม่เป็นเลยต้องเอาตีนมึงขึ้นมากายชอที่อยากจะได้เงินกูเธอเลยเอาตูดเธอเข้ามาใส่แล้วของรถใหม่มันเพิ่งจะเข้าพวกกูเลยจัดกันตั้งแต่บ่าย
เขาบอกว่าเพลงที่พวกกูทำแทบไม่มีที่ติ เงินข้างในกระเป๋ามันหลักเป็นพันไม่ใช่แค่20 ถามว่าปีนี้ใครจะมากูตอบว่าต้องเป็นพี่ดิทำตัวเองให้ย่ำอยู่กับที่ถามหน่อยว่าซุ่มซูเฮ็ดกันได้ส่ำนี้ติเพื่อนกูมีเฟอร์รารี่ที่มันไม่อยากจะขี่ Got a too many ผู้สาวที่นี่ซัมโฟเพราะว่าเธออยากจะซีพอเสร็จจากคลับเธอยังไม่กลับเธออยากจะหลับกับพี่ บอกเธอว่าถึงผมไม่ใช่ส้มตำแต่ผมก็แซ่บอีหลี
ผมไม่ใช่ส้มตำแต่เธอมาบอกว่าพวกผมแซ่บอีหลี Bitch I'm ghetto boy came from the slum คำพวกกูแซ่บอีหลีเพิ่งเกิดเมื่อวานนะทำเป็นซาบะคำบักหานี่ถึงกูไม่เคยเชื่อเรื่องคามาแต่ทำมึงคาที่แทรปกันอยู่ในซอยพวกกูนะไม่เคยออกไปปาร์ตี้ถึงไม่มีลูกสาวแต่เธอนะอยากจะเรียกกูปาปี้กูมีทั้งชื่อกูมีทั้งเสียงกูมีทั้ง money มี pretty bitch เราอยู่ที่เตียง feel like a Barbie Yeah.
CWG gang shit, no lame shit, man. No cap, little bitch. Huh.